ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะคะคือ คือเอาจริงๆกันชาวบ้านไม่รู้ไม่รู้กฎหมายเนาะอันนี้ก็
เอาจากใจดีกว่า เออเอาจากใจเอาจาก
ขอขอภาวนาอย่างเดียวว่าอย่าให้ชาวบ้านทำผิดกฎหมาย
อืม
ขอน่าจะรอด
โอโอเคเนี่ยเหมือนที่แม่พูดมาแล้วแม่ก็เป็นท่านผู้ใหญ่บ้านพอเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเป็นฝ่ายปกครอง
นะคะ ใช่ เพราะว่าถ้าผิดกฎหมายกฎหมายก็คือกฎหมาย
อ่าเป็นฝ่ายปกครองท้องที่เนาะเป็นฝ่ายปกครองท้องที่เสร็จก็ต้องดูแลความสงบสุขของ
อ่าโอเค
ใช่
คนในหมู่บ้านอยู่แล้วเนาะอันนี้ต้องเข้าใจท่านก่อน
ค่ะ ก็อยากให้
ถัดอ่า
อยู่อย่างสงบนะคะ
อ่าถูกครับถัดมา
ขอภาวนาขอแค่ชาวบ้านไม่ทำผิดกฎหมายก็
ก็อย่างที่คุณแม่เห็นนะครับเมื่อวานขึ้นไปด้วยกัน อันนั้นคุณแม่แม่ว่าผิดไหม ที่ไม้เป็นทุนๆท่านเลยผิดไหมครับ
อ๋ออันนั้น ก็ก็ตามนั้น
อ่าก็มองตามนั้นนะคือเวลาผมถามแม่ก็ต้องตอบเหมือนกัน
ก็ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แหละเอาเหมือนอ่า ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละก็เหมือนทางทางแม่เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ผมก็บอกแล้วต้องดูแลสุขสุขประชาชนเนาะปกครองมหาดไทยต้องดูแลสุขประชาชนอยู่แล้วว้าย
เออ
ทีนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนที่ผมบอกไปก็เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจกันเนาะเดี๋ยวจะต้องมีคนกลางมี
อาจารย์
มาอะไรเขาเรียกอะไรหาทางออกร่วมกันแล้วก็แม่เป็นฝ่ายปกครองท้องที่ก็ต้องทำความเข้าใจกับผู้ใหญ่บ้านเอ้ยทำความเข้าใจกับลูกบ้านเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ของเราทุกฝ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยป่าไม้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยอุทยานเนี่ย เราก็คงจะต้องประชาสัมพันธ์เพิ่มอยู่แล้วซึ่งอันนี้มันเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์อยู่แล้วโดยเฉพาะท่านท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยท่านนโยบายที่จังหวัดภูเก็ตไว้แล้วว่าการป้องกันและปราบปรามเรื่องการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยก็คือต้องทำควบคู่กันเนาะอันดับแรกเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนาะให้อยู่ดีมีสุขอันดับสองเนี่ยก็ต้องควบคุมไม่ให้มีการกระทำผิดด้วยแต่เจ้าที่ป่าไม้เนี่ยต้องทำ เชิงรุกก็คือต้องมีการ พูดคุยมีการประชาสัมพันธ์อะไรให้เรียบร้อยก่อนเพื่อให้ให้ให้เกิดความเข้าใจก่อนเช่นกันอันนี้ผมก็จะฝากด้วยเลยพี่น้องประชาชนก็เช่นกันเหมือนที่ผมบอกไปเนี่ยอันไหนที่ไม่รู้ก็อย่าเพิ่งไปทำให้ถามเจ้าหน้าที่เขาก่อนเนาะเพื่อจะได้ชัดเจนถ้าสมมติว่าโอเคไปถามเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตอบผิดเนี่ยแล้วมาทำแล้วมาจับเนี่ยเออก็ค่อยซักเจ้าหน้าที่เอานะพูดตรงๆอย่างนี้เนาะนะอย่างนี้นะแม่นะทุกฝ่ายจะได้สบายใจ
ท่านหัวหน้าครับ อยากให้ท่านให้ความรู้ประชาชนอีกนิดหนึ่งที่ผมจะพูดตรงนี้ ในส่วนที่ผิดกฎหมายก็คือ คือผิดกฎหมายอย่าอ้างความเป็นชาวบ้านเพราะป่าไม้ไม่ใช่ของคุณคนเดียว มันของคนทั้งประเทศ
อ่าผมบอกอย่างนี้แล้วกัน
นะอ่าท่าน
บอกพี่นายแล้วกันก็คืออันดับแรกเหมือนที่ผมบอกไปเนาะนโยบายรัฐบาลเนี่ยนโยบายกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนโยบายกรมป่าไม้นโยบายนโยบายกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ทำมาหากินอยู่ในพื้นที่ป่าอยู่แล้วพื้นที่ป่าไม้พูดอย่างเงี้ยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยทีนี้เนี่ยมันก็จะมีกรอบนโยบายของฝ่ายบริหารเขากำหนดมาก็คือมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนาะวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดรวมทั้งพรบอุทยานสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ประกาศใหม่จัดทำโครงการอนุรักษ์ในพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ย ราชการเนี่ยให้สิทธิ์ท่านในการทำกินอยู่อาศัยแต่ไม่ได้ให้สิทธิ์ในที่ดินไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์ในที่ดิน
แล้วก็ไม่ให้ทำการแผ้วถางตัดอะไรนั่นนะ
อ่าเนี่ยก็ผมจะพูดต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องอยู่ภายใต้กรอบเงื่อนไขที่ราชการวางไว้ก็คืออันดับแรกเนี่ย ท่านต้องไม่ขยายเราเน้นเลยต้องไม่ขยายพื้นที่เพิ่มเติมอย่าไปตัดแผ้วถางเผาป่าเพิ่มเติมอันดับสอง อย่าตัดไม้ห่วงห้ามในขณะที่ยังไม่ได้รับอนุญาตผมบอกอย่างนี้ก่อนป่าไม้เราเนี่ยไม่ใช่บอกไม่ให้ตัดนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกคนจะตกใจเอาเลยผมปลูกทำไมต้องบอกก่อนว่าตัดได้ครับแต่ต้องขออนุญาตไม่ใช่ตัดเองเนาะ เพราะเราเนี่ยส่งเสริมให้ปลูกพื้นที่สีเขียวอยู่แล้วปลูกต้นไม้เพิ่มอยู่แล้วแต่ว่าการกระทำเนี่ยต้องได้อนุญาตจากเจ้าพนักงานก่อนจากท่านทิบดีก่อน
ครับ ครับ
เช่นการของอุทยานก็เหมือนกันของอุทยานเขาก็ให้ทำกินแต่ต้องอยู่ในกรอบเงื่อนไขของเขาเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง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 เขาเรียกอะไรทั้งคู่เนี่ย ต้องร่วมมือกัน ทางฝ่ายราชการก็ต้องอธิบายให้พี่น้องประชาชนเข้าใจทางพี่น้องประชาชนก็ต้องให้ความร่วมมือและปฏิบัติตามเงื่อนไขกรอบเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเกิดการทำผิดขึ้นมาไม่ต้องสมมุติแล้วครับถ้ามีการทำผิดขึ้นมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องบังคับใช้กฎหมายนะทุกท่านต้องเข้าใจนะถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็ถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นก็เจ้าหน้าที่มีความผิด
ครับ มีคำถามสุดท้ายก่อนที่เราจะเดินทางไปผมถามได้ไหมครับเกี่ยวกับท่านวีระ
อันนี้อย่าพึ่งดีกว่าเรา
เดี๋ยวถามครับ
นะ
จะได้ทำงานกันสมมติเนาะ
มันมันมันไม่ใช่ประเด็นมันไม่ใช่ประเด็นนี้นะครับไม่ใช่ประเด็นครับ
คืออย่างนี้นะไม่เป็นไรไม่ถามผมพูดเฉยๆก็ได้
อ่าอ่าพูดเฉยๆพูดเฉยๆ
จะพาดพิงถึงคนอื่นนะครับ
ในเมื่อมันมีข่าวออกมาอย่างนั้นแล้ว พูดต่อหน้าเจ้าพนักงานแล้วเนี่ยผมอยากให้ท่านวีระรักษาสิทธิ์ ถ้าท่านวีระไม่รักษาสิทธิ์ ผมจะไปกระทรวงเหมือนกัน ว่ามันมีการรับสินบนอะไรกันหรือเปล่าไม่รู้แต่มีคนยืนยันเอ่ยชื่อชัดเจนแล้วรวมทั้งมีการโพสต์เบื้องต้นไว้ที่แล้วนะ
อ่าครับ
ก็ว่าตามนั้น พี่วีระต้องรักษาสิทธิ์เกียรติของศักดิ์ศรีของกรมป่าไม้
ครับ
ไม่ใช่ใครจะพูดเล่นๆก็ได้เอ้ยท่านชาญชัยท่านรับสินบนอย่างนี้ไม่ได้
อ่าโอเคอย่างงี้อย่างงี้
ไม่ได้
เอา
ผมขออนุญาต
ไม่ได้ครับ
ครับพี่ครับ
ไอ้เดี๋ยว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 ผมขออนุญาตเป็นหัวหน้าชุดเองนะ
ไม่ได้ครับ นะอ่า
ตำแหน่งผมสูงกว่าทุกท่านในนี้ขออนุญาตเป็นหัวหน้าชุดตอบแทนวีระพี่ระไม่ต้องพูด
ครับ อืม
เอางี้เรื่องความเสียหายเหมือนที่ผมบอกไปแล้วความเสียหายส่วนบุคคลเนี่ยใครกระทำผิดต่อใครไปแจ้งความเอา ถัดมาพี่วีระมาในวันนี้มาในเมื่อวานเนี่ยถือว่ามาในนามมาในนามเจ้าพนักงานเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปพิจารณาดูว่าเอ๊ะเข้าข่ายหมิ่นประมาทหน่วยงานไหมเข้าข่ายหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานไหมเดี๋ยวก็ต้องว่ากันอีกทีนะแต่ว่ามันยังไม่ได้ตัดสินอะไรตรงนี้
ในฐานะเจ้าพนักงานด้วยก็ ก็
ครับครับครับ
เนาะเอาอย่างนี้ก่อนเพื่อให้งานวันนี้เดินต่อได้อย่างสะดวกราบรื่น
มันนอกเรื่องพี่มันนอก
อ่า
อืมไม่เอาไม่เอาเอาตามนี้
เรื่องครับ
หัวหน้าครับ
เอาที่ผมว่าเอาครับพี่
ผมมีเรื่องหนึ่งนะครับ
เอาเอามาเอามา
ก็คือเรื่องนี้เป็นงานของหัวหน้าเลย
งานผมเลย
นะครับ ก็คือนะครับผมในฐานะนะครับ ตัวแทนและเป็นประธานมูลนิธิของดาวเหนือนะครับสาขาขอนแก่นเมื่อวานเนี้ย
ดาวเหนือ ครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวขออนุญาตดาวเหนือนี่คือดูแลเรื่องไหน
ครับผมดูแลในเรื่องช่วยเหลือ
ขาออกนอกดาวไม่เอานะ
ทั้งสังคมเอาไม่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 
เอาไม่ใช่
อ๋อต้องขอโทษขอโทษร้อยแซวเล่นแซวเล่นผมชอบพี่
นะครับ ก็คือก็คือในเรื่องเกี่ยวกับไม่ได้เกี่ยวกับผู้ที่กระทำความผิด
อ่า
นะครับ เมื่อวานแล้วก็ทุกอย่างเลย แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวบ้านที่เขาไม่รู้เรื่องด้วย
อ่า
นะครับ แล้วก็ทางนี้ท่านอดีตรัฐมนตรีนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติคนก่อนเนี่ยท่านก็แนะนำว่าเรื่องนี้ต้องอยู่ในการตัดสินใจและการช่วยเหลือจากท่านชาญชัยคนเดียว
ครับ โอ้โห
จริงๆครับ เพราะว่ามีท่านคนเดียวที่ช่วยได้ ก็คือให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะครับประชาคมแล้วก็ขอความอนุเคราะห์ให้ท่านทำเรื่องในการเก็บเกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของที่ชาวบ้านที่เขาไม่รู้เรื่อง
อ๋อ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 อันนั้นอันนั้นเหรออันนั้นเดี๋ยวนี้ผมผมบอกอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะอันดับแรกเนี่ยผมเนี่ยผ่านงานมาหลายหน้าแล้วทำงานมาทุกหน้าไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมป้องกันปราบปรามแต่ผมจะหนักที่การป้องกันปราบปรามเนาะทีนี้ถัดมาเนี่ยเรื่องการอนุญาตก็เหมือนกันผมก็คุกคีงานพวกนี้มาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันทุกอย่างเนี่ยมันต้องเป็นไปตามกฎหมายที่ให้อำนาจเนาะเจ้าเจ้าหน้าที่ของเราราชการรู้อยู่แล้วถ้าไม่มีระบบระเบียบให้อำนาจทำไม่ได้
นะครับ นั่นแหละครับท่านท่านแนะนำมาอย่างนี้ ครับ ครับ
อืม
เนาะหัวใจหลักคือตัวนี้ถัดมาเหมือนกันพี่น้องประชาชนเนี่ย การดำเนินคดีก็ว่ากันไปตามกระบวนการเนาะในเรื่องของทางปกครองก็ว่าทางปกครอง ในเรื่องของการ